ไปเจาะทางนี้ ก็ได้ มาไอ้ตรงข้างบนมันให้ทำอะไรวะ
สร้าง stack stack item
แตก item สิบอันใช่ไหม
เออซ้อนกัน
ก็ครบไปแตกหนึ่งพอดีอ่ะ ถ้างั้นก็
มาหมดแล้ว เออ
น้ำน้ำเก็บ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 น้ำ เก็บน้ำ
เก็บซ้ำ ที่เอาระเบิดมาวางตรงที่มันเป็นหินนี้
ประเด็นคิดอยู่ประเด็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูกูขอหินก่อนขอหินก่อน โอเค นะ โอ้ยแหลก
เอาเลย ไม่ใช่นะ
บริกูดช่วยมากเลยเฮีย
ไว้ตรงนี้เดียวคือไม่ได้วะ
โคตรช่วยเฮียช่วยทำลายหนึ่งบล็อกโคตรช่วยไอ้เฮีย หินหน่อยเจ๊ขอหินหน่อย
นี่นี่นี่
วางให้หน่อยเฮีย มึงไม่วางวะ
รอก็ดิน
พูดอีกอย่างไอ้ที่ทำอีกอย่าง
เฮียอะไร มึงเป็นอะไรเฮียทำไมมึงชอบให้กูด่าฮะ กูฟาดสไลด์เลยเฮีย
เสร็จแล้วแย่ แต่การมัน เอามามันข้างหน้าจะโล่งมันจะมีหินเยอะ
เดี๋ยวตามนั้นไปแล้วนะ
ก่อนก่อน ก่อนที่
บอกเลย
ก่อนที่เติ้ลจะไปอ่ะก็อันนี้ก่อนทำให้รถไฟมันระเบิดก่อน จะได้เงิน
เออตาต่อไปขอดูหน่อยข้างหน้ามีอะไร
กูดูครับว่าถ้ากูแช่ไว้ขนาดเนี้ยมันจะยอมให้กูลดไหม
กี่โมงแล้วเนี่ย
ไปดูกันว่าไอ้เติ้ลกับกูอันไหนจะแตกต่างกัน
ไม่ไม่ที่มันสแตะมันไปยืน standby ยังไงไม่ได้แล้วเว้ยเราต้องเดินออกแล้วเขา
เออ
เดี๋ยวว่าร้องเลยร้องเลย ไอ้น้องร้องเลย
เอ็ดมีห้าเกียร์
ร้องเลย เจออะไรวะเฮ้ยนี่ไงระเบิดอันใหม่
อะไรเยอะ
ไม่ดี
อ๋อ
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยว่าจะเอาอะไรเอาไปยัดเข้าก่อนแล้ว
โคตรรำคาญอะไอ้เหี้ยไอ้รถน้ำเหี้ยอะ รำคาญอะ กูต้องคอยกูตัดไม้ขุดหินไอ้เหี้ยแล้วกูรอค้าไม่ต้องอะไรกูต้องมารดน้ำเหี้ยดิ
เออเออลองลองลองระเบิดก่อนลองระเบิดก่อนแล้วก็ค่อยทำลงรถไฟ
เฮ้ยไม่ไม่วางไม่วางเลยไม่วางเลยไม่วางเลยเก็บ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 เลยเก็บเลย
มีระเบิดสองอัน
วาง
อ๋อแค่ระเบิดสองอันไม่ได้แบบระเบิดระเบิดกว้างกว้างขึ้น
ก็กว้างขึ้นนิดนึงแหละ
อืมกูเก็บ เก็บเลยเฮีย เก็บเลย
อ๋อ ขอหน่อยเถอะขออยากรู้ระเบิดมันเป็นยังไง
ฮะ
มันโหลดนานขึ้นไหมวะ เออจะเสร็จละ สองลูกจริงด้วยวะ
เฮ้ยอันใหญ่ว่ะ
สองลูกวะ
อันใหญ่
สองลูกวะ
วาง
ลองดิเจ็บ
เออ
โอ้ยเยอะเยอะ เยอะเยอะมากได้เยอะมากได้เยอะมาก เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
แล้วรถไฟ
เฮ้ยแต่ก็ได้อยากขึ้นไปเอาอยากขึ้นไปเอาทองข้างบนอ่ะ
ไม่อะรถไฟตัดทางแล้ว
สวย
ตอนนี้เริ่มร้อนละเริ่มร้อนละ เออเนี่ยเวลสามทีแม่งโอ้โหฮะร้อนอย่างร้อนอย่างช้าเลยเฮีย
คืออะไร ของ กูอยู่ไหนเนี่ย
เวลสามทีร้อนช้าเลยเฮียเออรางรถไฟไม่มี ไม้ไม่มี จะตกรางแล้วเฮีย เอ้ยตกราง
เฮ้ยกูกำลังจะไประเบิดไม้ให้มาเอามาเอา
เรือตกรางเรือตกราง
เออเราตกราง ตกรางแล้ว
เออ
เออ
เรียบร้อยโอ้ทีละชิ้นเลยทีละชิ้นเลย
เออ เออ
ทีละชิ้นเลยทีละชิ้นเลย
เออ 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 yes sir
เกตซ้ำ อุ้ยสองพันเลยวะ
อู้ เฮ้ยสุ่มได้สุ่มได้ไปสุ่มก่อนนะ
ล็อบบี้ล็อบบี้ล็อบบี้